ตอนนี้มีคนมาดูบ้านอยู่นะทุกคน เป็นบ้านที่เป็นโซน private สายไฟอะลงเข้าไปใต้ดิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับบิวจาก Gant Property อีกแล้วนะคะ วันนี้บิวพามาดูบ้านในหมู่บ้าน Perfect Place สอง รามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ จะบอกก่อนเลยว่าในหมู่บ้านนี้ถึงจะมีบ้านหลาย ๆ หลังใช่ไหม แต่วันนี้บ้านที่บิวจะพามาดูคือบ้านหลังนี้ค่ะ โซนตรงเนี้ยแค่ตรงนี้นะ มันเป็นบ้านที่เป็นโซน private ทุกคน private ยังไงก็คือเอาจริงๆมันเป็นบ้านโซนที่แบบจัดว่าแพงอะ คือตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยทุกคนจะเห็นได้ว่ามันไม่มีเสาไฟเลย ตรงเนี้ยเขาจะเอาไฟสายไฟอะลงเข้าไปใต้ดิน อันเนี้ยปลอดภัยแล้วก็สองมันเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญนะแบบว่ามันทำให้บ้านดูสวยดูแพงขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ แล้วมันก็ไม่เป็นอันตรายด้วย แล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีนกอะบินบินขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า บ้านหลังนี้นี่ใครสนใจก็โทรเบอร์นี้นะคะ อันนี้เป็นทางคุณกันรับสาย บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณ เก้าสิบสองจุดเก้า ตารางวานะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยด้านในเนอะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ ตัวบ้านอะถือว่ามีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะมากๆ เดิมเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งเขาแต่งไว้อย่างสวยมากๆเลยอะทุกคน คือเหมือนกับว่าโซนตรงเนี้ยเป็นโซน private แล้วก็โซนที่ดีมาก แล้วตรงเนี้ยเป็นบ้านที่เขาแบบเออทางโครงการตั้งใจ present เลยอะค่ะ แล้วตรงข้างๆบ้านใช่ไหม คือเหมือนเป็นเนื้อที่โล่งๆที่สามารถ ทำบ้านเพิ่มได้ หรือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์มาตั้งได้ หรือว่าจะต่อเติมเพิ่มไปอีกได้ หรือว่าเป็นสระว่ายน้ำก็ยังได้นะคะทำเลตรงนี้กำลังดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากมันใกล้ เอ็ม อาร์ ที สีส้มเนอะซึ่งมันก็ใกล้กำลังจะเปิดตัวแล้วแหละ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาที่ดินที่นี่แถวเนี้ยแรงไม่ไหว ใครที่สนใจเนี่ยก็รีบสับรีบจองกันก่อนนะคะ และต้องบอกก่อนว่าตรงข้างหน้าบ้านใช่ไหม มันมีสวน ซึ่งเหมือนเป็นสวนของเราเลยนะ เราก็สามารถแบบเออใช้สอยประโยชน์ได้ ตรงลานจอดรถอะสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถจอดด้านหน้าได้อีกอะทุกคน ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นโซนเหมือนเป็นแก๊งแก๊งโซน private เดี๋ยวบิวจะพาเดินดูตัวบ้านข้างในกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามาเนี่ยก็จะเจอเป็นโซนห้องรับแขกเนาะ ตรงนี้จะเป็นเขาแต่งด้วยเป็นสีขาวสไตล์อังกฤษสไตล์ วิกตอเรียใช่ไหมนะ เพราะว่าแบบบ้านเขาก็วิกตอเรียแต่ว่าบ้านเนี้ยด้วยความที่เดิมมันเป็นบ้านที่เขาแต่งมาแล้วเนอะ ความ built-in อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบตัวโครงการให้มาเลยแล้วก็แต่งให้เลย ปัจจุบันตรงนี้จะเป็นโซนวางเปียโนเนอะแล้วก็เป็นห้องทานอาหาร ค่ะทุกคนเดี๋ยวบิวจะพาไปดูโซนครัวกันนะคะ ก่อนเข้ามาโซนครัวเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่า ตรงข้างหน้าเนี่ยเขาแต่งรับโซนครัวได้สวยมากๆเลยนะบิวชอบตรงนี้มากๆเลยที่เขา built-in เข้ามาเลยนะคะ คืออะไรแบบนี้เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆที่ทำให้บ้านเราดูสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนโซนครัวเขาว่าเฮ้ยดูอ่างล้างจานเขาดีอ่างล้างจานของเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันแยกตรงกรองอาหารด้วยอ่ะบิวไม่รู้มันเรียกอะไร แต่ฉันยังไม่เคยเห็น ฉันยังเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นจริงๆ ก็คือมันเป็นตัวแยกกรองอาหารเนอะแล้วก็เป็นอ่างล้างนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือ เป็นโซนครัวที่ไว้ทำอาหารเลย ก็จะมีฮูดให้ แล้วก็เก็บคงเก็บของอะไรใดๆเรียบร้อยนะคะ มีเตาอบในตัวด้วยค่ะทุกคน มันมีแบบว่าเป็นโซนเก็บของเพิ่มเติมได้ด้วยนะสำหรับโซนที่เขา built-in มา และตรงนี้ค่ะมันสามารถเชื่อมกับด้านหลัง ไปข้างหน้าได้ด้วย ข้างนอกสิ ข้างหน้าอะไรข้างหน้าอยู่นู่น ตรงนี้คือข้างนอก ตรงนี้ก็สามารถเป็นโซนซักล้างได้ เพราะว่าเป็นโซนที่มันหลบตาคนเนอะมันคนไม่ค่อยเห็น แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ โอ้แล้วก็บ้านหลังเนี้ยเขามีการต่อเติมด้วยนะทุกคน ก็คือเป็นการต่อเติมของพวกผนัง แล้วก็ต่อเติมด้านตรงนู้นใช่ไหมฮะ ใช่ ตรงเนี้ยมันเป็นห้องเก็บของที่แบบกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบิวจะให้ดูด้วยความที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะ มันจะหนึ่งสะอาด เพราะว่าฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ของที่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหม เวลามันเกาะมันจะไม่ไปฟุ้งในบ้าน มันจะฟุ้งอยู่ข้างนอก อ่า แล้วก็คือมันเรียบร้อย แล้วตัวบ้านของเราอ่ะข้างในที่เราอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบบ้านโปร่งโล่งสบายเนอะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูสวนรอบๆกันนะคะ จ้าโซนตรงนี้คือด้านข้างของบ้าน ถ้าเทียบก็คือตรงเนี้ยเราหันมาข้างหน้าใช่ไหมตรงนี้จะเป็นด้าน มือที่ มือขวา ขอโทษบิวสับสนขวาซ้าย <laughs> ก็คือตรงนี้เป็นโซนที่ สำหรับต่อเติมนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนี่คืออยู่ในตัวบ้านนะเนี่ย นี่คือในตัวบ้านนะ เมื่อกี้เราเห็นบ้านกันแล้วใช่ปะบ้านมันก็ใหญ่มากๆแล้วนั้น และนี่ก็คือยังอยู่ในตัวบ้านนะทุกคนที่มันก็ใหญ่มากๆเลยใช่ไหม แล้วคือตรงเนี้ยมันสามารถต่อเติมอะไรได้อีกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทำสระว่ายน้ำหรือว่าเติมบ้านทำบ้านน็อกดาวน์หรือว่าทำสนามเด็กเล่นทำได้เยอะอะได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ถือว่าเป็นโซนที่แบบให้น้องหมาวิ่งเล่นได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนและถัดไปอ่ะโซนนั้นเดี๋ยวบิวจะไม่เดินไปนะ เพราะว่าเราเดินไปแล้วเนอะมันก็คือโซนซักล้างที่บิวพาไปดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยอาบน้ำได้ด้วยนะแล้วคือตรงโซนเข้ามา น่ารักมากๆเขามีการ built-in แบบวางของตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถอาบน้ำได้ด้วย แล้วก็มีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งหมดแล้วนะคะ อีกอย่างเป็น rain shower ด้วยนะทุกคน คือที่นี่เขามี rain shower หมดเลยนะสามห้องเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่าขึ้นบันไดมาใช่ไหมคะ โซนตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะโซนพักชั้นเหรอ กว้างมากๆเลย กว้างขนาดที่แบบวางพระวางแท่นบูชาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วดูดิสวยมากๆเลยอะทุกคน มันรับแดดได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือชั้นสองของบ้านหลังนี้นะทุกคน มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากห้องนี้กันดีกว่า ห้องนอนที่ใกล้กับห้องน้ำของฉันมากที่สุดนะคะ ก็คือห้องนี้เนี่ยบิวชอบมากๆทุกคนเห็นการบิวเตียงตรงนี้ปะเอาจริงบิวว่ามันดูไม่เล็กหรอกแต่ก็คือพอมันมีการ built-in เนอะมันจะทำให้ห้องดูกว้างมากๆเลย ก็คือเราสามารถใช้พื้นที่ได้เต็มประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกที่เต็มบาน แล้วก็ตรงหัวเตียงตรงเนี้ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆจริงๆทุกคนแล้วก็เก็บของอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วตู้เสื้อผ้าเขาก็ built-in ครบเนอะการที่เรา built-in ตู้เสื้อผ้ามันมีประโยชน์ตรงที่อย่างแรกเลยอะ มันประหยัดพื้นที่เก็บของแล้วก็ดูไม่รก อย่างที่สองมันเป็นเรื่องของสุขอนามัยนะคะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้เหลือเก็บฝุ่นนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวบิวจะพาไปดูห้องนอนที่สองกันนะคะ เป็นห้องนี้ที่ติดกับระเบียงเนอะห้องนี้ใช่ไหมคะ เป็นห้องที่เขาว่าแต่งมาแล้วเนอะวอลเปเปอร์ก็น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวบิวจะให้ดูตรงเตียงที่เขา built-in มา จะบอกว่าตรงนี้มันเป็นธีมที่คุมธีมเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะคะ เขา built-in ได้คุ้มค่ามากๆเลยนะ มันตั้งแต่โต๊ะเนาะโต๊ะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม แล้วคือตรงเนี้ยชอบการ built-in ของเขาอะมันแบบว่ามันเต็มประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเออห้องลูกเนอะที่วางหนังสือหรือว่าเป็นห้องผู้หญิงอะที่มันจะมีของกระจุกกระจิกให้เราวางใช่ไหมตู้เสื้อผ้าของเขาอะก็คือ built-in มาด้วยมาพร้อมกันนะคะ ส่วนตรงเตียงอะตรงเนี้ยน่ารักมากๆเลยเห็นไหมว่า เออเราสามารถ ใช้สอยประโยชน์ได้อย่างเต็มที่จริงๆนะคะเขามีไฟหัวเตียงให้ด้วยเนอะแล้วเราก็สามารถทำเป็นแบบว่าเป็นโซนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้ด้วย มันดูกว้างนะทุกคนเพราะว่ามันมีการ built-in ที่เยอะมากๆเลย เห็นบางห้องอะถ้าเป็นห้องขนาดเนี้ยการใส่ตู้เสื้อผ้าใส่เตียงใส่อะไรมันก็อึดอัดเต็มที่แล้วระเบียงเขาก็คือกว้างมากๆเลยนะเดี๋ยวจะพามาดู นี่ กว้างมาก กว้างแบบกว้างเลย กว้างแบบว่า เออ มันกว้างกว่าปกติอะสำหรับใครที่แบบชอบสวนหรือว่าอยากทำเป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้ก็เหมาะมากๆ เดี๋ยวจะพามาดูห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้ก็คือห้อง Master Bedroom นะทุกคน สังเกตง่ายๆ คือห้องนี้เขา cutting เนียบมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซนคอนโซลด้านหน้าเนอะที่แบบวางทีวี เขาจะมีการแต่งได้แบบคุมธีมกัน แล้วก็มีเป็นแบบล็อกระแนง feel สไตล์อังกฤษนะคะ เดี๋ยวบิวจะให้สังเกตตรงม่านนะว่าเขามีการเก็บขอบ เขาเรียกว่าขอบบัวป้าที่เป็นแบบว่ากันตัวม่านนะแล้วสวยมากๆ feeling ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการอยู่ห้องนี้เนอะแล้วอีกอย่างห้องนี้เป็นห้อง master bedroom ขาดไม่ได้เลยก็คือมันมีห้องน้ำในตัวด้วย ตัวไฟข้างบนเนี่ยมันมีการเล่นระดับของ ฝ้าเออใช่กำลังแบบเพดานผนังฝ้าเพดานผนังฝ้าเลยว่าเลยว่า ตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าใช่ไหมคะทุกคนมันก็มีการเร่งระดับแสง เห็นป่าว่ามันจะสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วบิวก็ชอบตรงนี้ที่เป็นโซนแต่งตัวนะทุกคนเขา built-in มาให้แล้วนะ หาซื้อยากมากเลยนะที่จะคุมธีมห้องนี้ได้ห้องสไตล์วิกตอเรียใช่ไหมคะ เพราะว่าเนี่ยเราสามารถส่องกระจกได้อย่างเต็มตัวเลยจริงๆอ่ะทุกคนออกมาจากห้องน้ำก็คือสามารถเลยนะห้องน้ำที่นี่สวยมากๆ ตรงที่ มันมันใหญ่อะไม่รู้บิวต้องให้ทุกคนเข้ามาเห็นเองนะแล้วบิวจะรู้สึกว่า เออ สวยว่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทุกคนสังเกตไหมว่าแบบกระจกมันแบบ นอกจากเต็มเต็มบานแล้วคือมันดูมันดูกว้างมากห้องน้ำที่นี่ดูกว้างมากๆ เออจะบอกว่าบ้านเนี้ยเขาอยู่มา ตั้งแต่ สองห้าห้าสาม แต่ว่า ตัวเหล็กตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังสวยสะอาดอยู่เลยนะคะแล้วก็ตัวเฟอร์ข้างในเนี่ย ยังใหม่มากๆเลยนะ ตัวกระจกอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังสวยยังแบบเงาวับเลย ตรงนี้มันเป็นโซนที่ ปกติเขาไว้ทำอะไรนะ เหมือนกับไว้เก็บอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ถ้าอยากให้จัดสวยๆอะลองจัดสวนดูในห้องน้ำแล้วจะรู้สึกว่า feeling ดีมากๆเลยค่ะทุกคนด้วยความที่ห้องน้ำเขากว้างเนอะอ๋อเขามีแบบเป็นโซนเปียกโซนแห้งกั้นไว้ด้วยนะ แล้วก็เป็น shower room เป็นแบบว่าเป็นห้องกั้นอาบน้ำนะคะ มี rain shower ให้แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นในตัวด้วยนะ ถือว่าครบมากๆเลย ห้องน้ำที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ว่าห้องน้ำชั้นสองจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็หน้าห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีตู้โชว์ด้วยนะทุกคนใครที่แบบว่า สะสมของหรือว่าอยากเก็บของอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยนะ และนี่ก็คือห้องน้ำของชั้นสองค่ะ เห็นไหมว่ามันน่ารักขนาดไหน มีมันมีโซนแบบว่ากั้นกั้นโซนเปียกไว้ให้ด้วยนะ เป็นตรงข้างล่างนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นกระจกที่เต็มบานเหมือนเดิม เครื่องทำน้ำอุ่นก็ติดตั้งไว้ให้แล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วยนะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าห้องน้ำที่เนี่ย เอาจริงๆรวมๆอะสไตล์บ้านที่เนี่ยเขาแต่งมาแนวแบบว่าเป็นธีมเดียวกันได้เข้าธีมกันมากเลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าทำเองอะนะจะ เสียไปเท่าไร แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาทำไว้ให้อะทุกคนเห็นแล้วแหละ ว่าทุกห้องอะสไตล์มันสวยขนาดไหน แล้วก็ธีมมันสวยขนาดไหนสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวบิวจะสรุปโดยรวมให้ฟังเนาะบ้านหลังนี้เนี่ยเนื้อที่เยอะมาก ก็คือ เก้าสิบสองจุดเก้า ตารางวานะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่าพื้นที่ที่เหลือด้านข้างเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือว่าต่อเติมบ้าน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ ถือว่าใหญ่มาก ๆ และมีการแต่งที่เป็นสไตล์วิกตอเรีย บ้านหลังนี้เดิมเคยเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ แล้วก็อยู่ตรงโซน private เนอะทุกคน ตรงเนี้ยมีไฟสายไฟที่ติดตั้งลงดินจะไม่รกไม่เกะกะและไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ และใครที่อยากฝากขายบ้านหรือว่าช้อปปิ้งอสังหาต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เช่นกัน สามารถไปตามเพจต่างๆ นี้ได้นะ เดี๋ยวบิวจะขึ้นไว้ให้นะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดความรู้และความสนุกต่างๆ เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งๆ ให้บิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย